ว่าตอนนี้เราต้องชนะนะเว้ยเราต้องชนะนะเว้ยโอเคโอเคเพื่อนเราต้องชนะนะเว้ยรับปากกูรับปากกูรับปากกูก่อน
ไปนึง
เอา
อ่านได้ได้กูพยายามจะทำให้ชนะ
เฮ้ยไม่พยายามต้องชนะ
สาบานกูด้วยว่ามึงจะฟังกู
กูจะฟังมึงเท่าที่จะเป็น โอเคอะ
ไอ้มอน
ฮะอะไร อะไรอะ
มีคนไอ้สัตว์
ไหนอะ ไหน
ผมจะส่งเป็นรูปให้เขาเลย
ก็ดีนะ
หรือว่าได้เขียนโปรแกรมรายงานสด
เฉย กูถ้าเกิดทำได้เนี่ยอาจารย์เขาแบบให้มึงเกรดสี่อะ
บราโวเรียนบราโว
ว้าว โอ้ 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 จบแล้วอย่าจบแล้วลาก่อน
มีอยู่มันมีไฮไลท์อยู่แต่ว่า มันแบบ เขาเรียกอะไรอะ
อะไรวะ
บางช็อตมันก็
งั้น
มันตัดแค่ไฮไลท์นะ
อ๋อ เฮ้ยอันนี้กูอัดกูอัดคลิปยาวไงกูไม่ได้อัดคลิปแค่ไฮไลท์ตอนนี้วัดอันนี้กูกลับ main หลักกูแล้วนะกูจริงจังแล้วนะตอนนี้วัด
ตอนนี้จริงจังเหรอลงให้งั้นส่งให้ปอนลง
อะไรในวัดมึงอะไรไอ้ลิปพูดอะไร
ให้กูลง อย่างนั้นนะ
ให้ปอนมันลงให้ให้ปอนพาลง
ไอ้ลิปพูดอะไรเมื่อกี้ดิ
มึงจริงจังอย่างนั้นเหรอ
เออ
เอามึงโดดก็ได้ไม่เป็นไร กูกูไม่ใช่กูเลย
เออเนี่ยเอาดิว่าตอนนี้กูเล่น main กูแล้วนะ
แบบเก่ามันโละทิ้งไปแล้ววะ
กูกูเคยเล่นได้อยู่นะ
มันก็สุ่มมามั้ง
วานเอาโดด
ไม่จะจริงจังก็ต้องไปไกลๆดิ
ได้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 
ตรงนี้กันเนาะ
ได้ได้ได้แต่น่าจะมีคนแหละ
แต่ก็ต้องเอาหน่อยนะ
ไปไปไปลงลง
ไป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 
ลงได้หมดแหละ
ไอ้ปอนพูดถูกว่ะ
ที่ไหนก็มาบอกได้หมดหลอกได้หลอก
ลิแม่ง โอ้
โอ้ โห
โอ้
อะไรวะเนี่ย
เชื่อกันเนี่ยมึงเชื่ออะไรกัน
โอ้ยลิแม่ง พาเพื่อนค่อยเขวว่ะลิ
ไม่เพื่อแพนิคสัตว์
มันนายพูดอย่างงี้ว่ะลิฮะ
ไอ้มอนเดี๋ยวเปิดเปิด shop market แล้วไอ้สัตว์
ไอ้ที่กดผิดกดผิดไปแล้วปะหนึ่งปะหนึ่ง
อะไรเนี่ย
น่ะดู
เอฟเฟกต์ทำไม่เนียนเลยมีแต่จอไม่มีคีย์บอร์ด
น่ะดูดูกดกดก่อนนะอยากได้ของมาขนาดเลยเหรอฮะมึงอยากได้ของก่อนเพื่อนมาขนาดเลยเหรอฮะ
แบ่งกันบ้างก็ได้นะ
เออสันดานคนไหน เหี้ย
ใจเย็น
ไอ้สัตว์จริง
นี่หรือ
เนี่ยนี่เลย
กูก็เจ้าของกูก็โดนด่าได้ไงวะ
รู้รู้ดูดีนี่เจ้าของก็ต้องโดน เข้าใจเขาจริงเบิร์กวะ เอาเอาไม่เปิดก็ไม่เปิดก็เล่นตัวอื่นแค่นั้นจบ easy
เอ้ยมามามามีเพื่อนมา เฮ้ยเฮ้ยเบียร์แอบต้องมองเร็วเร็วรีบบีบมากูทำลายของ
เร็ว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 
ไป
ชิบชิบมันมันทำมองเรามันทำมองเราอะ
พร้อม
แอบมีคนโรคจิตมีคนโรคจิต
ไอ้ทะลึ่ง
ไอ้สัตว์เอ้ย
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมันซิปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่นู่นอยู่นู่นมันอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
ยิงดิยิงดิยิงดิ
ยิงน้ำเหี้ยเลย
เอาแม่งดิ
ไอ้เหี้ยตายเกิดกูยังไม่เซฟ
ยิงยิงไอ้พวกข้ามองเร็วกูไม่ชอบไม่แอบดูกู
ระเบิดไอ้เหี้ยระเบิด ระเบิดระเบิดระวังนะ ระปอนระเบิดอีกลูกระวัง
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
โอเคโอเคโอเค
มันมีตัวอยู่ข้างล่างไหมอ่ะเมื่อกี้
ใช่ ไม่ตายเกิดตายเกิดตายเกิด โอ้โหสัตว์กูนัดเดียวกูกลับมานี่เลย วัดคนตายเกิดยัง
โอ้
มาดิ
มาโลมาโลมาโล
เรียบร้อย
มาโลมาโล
วัดอืม
หลัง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 
มันอยู่นี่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 
เรียบร้อย
เรียบร้อยดูทรงน่าจะเกมไว เรียบร้อย เค เคเลยกูว่ากูน้อยกว่ามึงอ่ะน้อยกว่ามึงมากๆเลย วัด เอาฮาตอนนี้
เปอร์เซ็นต์การชนะกูไม่อย่างน้อย
ไปใกล้ๆหน่อยเหี้ยยิงคนด้วย
ไอ้เว้ย เฮ้ยมีคนดังให้แยกตัว มีคนดังให้แยกตัววัด
ปล่อยมาเถอะ
เอ้า เหี้ยเออมีคนดังให้แยกตัว
ของไง
เฮ้ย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  เฮ้ยเร็วดี
ไหนล่ะ
ต้องกูเนี่ย มันจะดาวแล้ว
อะไรกันวะเนี่ย
ดาวแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อย
What the fuck
เรียบร้อย เรียบร้อย
อะไรกูดาวแล้ว
เฮ้ยเห็นได้เหรอ
อันพวกพวกพวก
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เรีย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 
เกือบเก็บสามแล้วไอ้เหี้ย
จบแล้วบอล
ไม่มีเกาะเฉยๆแหละไอ้สัตว์เมื่อกี้กูเทรดได้อยู่
โอ้ โคเล่ด้วยว่ะไอ้สัส
กูยังเพิ่งปล่อยทั้งสควอตเลยมึงดูเลย
ฮะ
ร่างปลอมกูอะ
อ๋อเออใช่ ร่างปลอมมึงคือก๊อปทั้งสควอตเลยเว้ย
เออ
ใช่
แล้วเราจะแตกเราน่าจะขึ้นข้างบนกันนะ
เอ้ามึงไม่บอกอ่ะปอน
เออนายนายนายไม่มีคำพูดกับเพื่อนอ่ะปอน
เอ้ย
ไม่ไม่
ต่อยมันไม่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 ต่อยมันต่อยมันไม่ต่อยมันไม่ต่อยมัน
เร็วดี เรียบร้อยเรียบร้อยมึง
เฮ้ยเฮ้ย
ปืนมา
ชุบกู
ไปช่วยไปชุบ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 
ชุบกูชุบกู
ไปชุบไปชุบ
อย่าชุบอย่าชุบ
ไอ้เหี้ยวาดไอ้สัตว์วาด
ชุบ ไปชุบดิไปชุบ
ไอ้เหี้ยวาดยินเฟยทำเหี้ยอะไรกันอยู่มึงอะ
ไอ้วะเอากระสุนมา
เร็วเร็วดิ
ไอ้วะ เอากระสุนไปกู
เร็วเร็ว
ไอ้บ้าน
เร็วเร็ว ไอ้เจ้าตีน
ไอ้เหี้ยกูหยิบปืนไอ้วัดหยิบกระสุน
ไอ้สัตว์ ชุบเหี้ย ไปเอาจีดี
ขึ้นมา
ไอ้สัตว์เลย
โอ้ยโอ้ย
ขึ้นมาเพื่อน
ขึ้นขึ้นขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนเอาสุดแล้ว
ไม่เอา ปักมาเก็ตละ
ไม่มีแล้วที่เหลือกูใช้
ปักมาเก็ตละปักมาเก็ตละปักมาเก็ตละปักมาเก็ต
ขึ้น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 
วาดมาร์เก็ตแม่มึงตอนนี้เหรอ มันไม่มีอะไรเลย
ไอ้วะไอ้วะไอ้วะกระสุนไป ไอ้เชี่ยกูใช้
กูไม่กูลืมเอากล่องมาไอ้สัส
เออเออ
มาแบบมาเก็ต ปามาเก็ตยัง
มาแล้ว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 
เอาไปไปขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน
ทำลายทำลายทำลาย ปอน
ขึ้นมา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 
แล้วกูได้ยิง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 
ดักอยู่ดักอยู่กูดักอยู่
กูกดแล้วนะเอาไปละ
เอ้ยมาช่วยกูมาช่วยกู
เฮ้ยข้างบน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  เฮ้ยล่าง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 
เอออะไรวะ ขึ้นลงลงล่างขึ้นล่างลงขึ้นขึ้นบนขึ้นลงข้าง
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ยแม่มึง
วัด ไอ้เหี้ย
เอ้าไอ้ที่มันไปชูตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
นั่นดิ ว่าจะกี่นาทีตัวนี้
เฮ้ยไปเยี่ยมอนแถวนี้มีคนด้วยนะ
เอาเรื่องแม่มันดิคิดว่ากูเหรอทำไมกูต้องแคร์ไอ้สัน
เอ้ยปืนมาสู้เตรียมพร้อม
โอเคได้ แจ๋วขอบคุณที่รายงาน
ตอนชนะแล้วชนะแล้ว
ไอ้เหี้ยหำเล็ก
หำเล็กเหรอวะ
เล็ก
ปืนหำเล็ก
ฮะ
ปืนหำเล็ก
ปืนเลยวะยี่หำเล็ก
ปืนหำเล็กไง
ปืนเลยวะยี่หำเล็ก
ชนะแล้ว
เนี่ยปืนแน่หำเล็ก
ได้ดิ
ชนะแล้วตอนนี้ปอนได้ปืนละ
หมายถึงคนใช้หำเล็กใช่ไหมปอน
ชื่อปืนมันชื่อเฮมล็อกไอ้สัตว์ไม่เคยแก้ไม่ไม่มีใครรู้ชื่อปืนเลย
อ่า ไม่รู้
ถ้ากูรู้กูพูด
ใครเล่นลูกซองอ่ะเอาดิไป
ตอนงั้นเหรอไม่เอา
ใครเล่นมันเล่นบ้างเล่นกูเล่นนะ
ไม่เล่นเอาไปเลยไปเลย
เล่นดิเล่นดิเล่นเล่นไปเลยเล่นไปเลยไปเล่นมึง เฮ้ยกู market ละกู back market ละ
มึง back market ตอนที่ไม่มีของเนี่ยนะ
ทำไมอ่ะ กูตีเลย
ช่วงนี้มันไม่มีมีของด้วยวะแต่โคตรน้อยเลย้
โอ กูเบื่อโอ้ ไม่ฟังคำพูดเพื่อนเลย
ได้ ได้อยู่ได้อยู่มันมีของอยู่
มีแต่กระสุน
พร้อมบวก
ไอ้สัตว์
นะที่กูได้แล้วตอนนี้
พร้อมหยวกแล้ว
ไปไปพร้อมหยวกไป
พร้อมกัน
มีคนมา
แอมเร
มันอยู่ไหนไม่รู้แต่กูได้ยินเสียงอยู่อะ
ไอ้เหี้ยเสียงโคตรดังอ่ะ
นี่ครับโคตร
อยู่ข้างใต้เราเนี่ยมันอยู่ข้างใต้เรา
เฮ้ยหาหาทางลงหาทางลงลูก
มันลงทางไหนอะ
นั่นดิ
เฮ้ยไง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 
เอาไว้
เหี้ย ปัดราคาเลยขายยังไงวะ
วาดมึงแม่ง panic อ่ะ
ว้าว
งอน
ฮะ
เอาเล่นปืนไหมเล่นปืน
โหเหี้ย
มาแล้วอ่ะ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
สามจุดศูนย์สามจุดห้า
เหี้ยปราคาเลยขายจริงนะเนี่ย
เฮ้ยมอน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 
ถามจริง
เออ
โอ้โหเหี้ย
มาโคตรโดดเลยเหี้ย
ดาวหนึ่ง
แล้วมันแล้วมัน
ชุบเลยชุบเลยชุบเลย
โอเคโอเคได้ได้ได้
คนซื้อหน้าจอมันขุดยังยังไม่ยอมหยุดอยู่นะ
ลุกดิ
ใช่
เออ
ไอ้พวกขุดยังไม่ยอมอ่ะ
พวกมีโอกาสสี่สี่หมื่น
แล้วขายออกเลยนะไอ้เหี้ย
ใช่มันขายออก
แม่ตอนกูซื้อนะเหี้ยตัวน้องเมื่อโอ้โหได้สองตัวเลย
เรียบร้อยบอลได้ปะเออ เออชุบกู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 
ตายหมดตายหมดชุบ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 หน่อย
ชุบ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 ไอ้วัด
ขอปั๊มก่อน
ถ้าได้ได้หนึ่งมาว่าน่าจะคุ้มอยู่
ไอ้สัตว์ไอ้วัด
เออปล่อย
เสียดายที่ตรงนี้ซื้อสองตัวเลยว่ะ
มันมีตัวมาไงกูจะกัดให้
ทำไมมันเดือดจังวะมอน
เดือดสัตว์อะ
ว้าถอยว้าถอยว้าถอย
ปอน เคเลย
ทำอะไรไม่ได้เลยเว้ยคือคือกูทำอะไรไม่ได้เลยเพื่อน
มึงต่อย
ที่ด้านหลังแม่งไง
มึงต่อยประตูแตกอะก็ถือว่าสุดยอดเลย
ห้าร้อยจะเมตรกูยิงคนเดียวอีกแล้วนะ
ใช่
ได้โปรด
ใช่
ช่วยกูยิงที
กูก็ยิงแต่กูยิงไม่โดน
ห้าร้อยดาเมจ ไม่ไหวนะต้นเกมอะไรเมืองเล็กเราไม่ลง
ได้ดีได้ดี ได้ดีได้ดิวะ ได้ดี
ลงข้างบนด้วยลงข้างบน
อ่าได้ได้เลย
มันเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ได้ดี
โดดลงของกูวะ
ได้ดี
แปลว่าเราเราจะเจอคนมากกว่าร้อยคนใช่ไหมเข้าไปอ่ะ
ไม่ถึง ไม่ถึงด้วยไอ้เหี้ยสมเพช
อยากอยากจะ อยากจะแปลกแตกต่างไงป๊อต
ไอ้นี่เราอ้อมเราอ้อมเราอ้อมไอ้สัส
อ๋อได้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 
เฮ้ยต้องโตกันละ
ลงลงลงถึงถึงถึง
เฮ้ยของม่วงเต็มเลยเพื่อนกูใช้ ไอออฟอีเกิล
เฮ้ย
เฮ้ยมึงจะเก็บปืนไปทำควยอะไรวะ
ขอบตัว ไอ้ยี่แล้วกูไม่ได้เลยเลย
ไอ้เหี้ยกระสุนป๊อตป๊อตเอาลูกซองไปเอาลูกซองไป ป๊อตลูกซองอยู่นี่ไอ้เหี้ย
เอาแล้วมึงเอาปืนกูมาตั้งเหี้ยอะไรวะ
ไม่รู้ไม่คิดไม่สนไม่รู้ไม่ทราบได้
โอ้แล้ว
เนี่ย
ป๊อตเนี่ย
มึงมายิงมาข้างนอกไอ้สัส
แบบเนี้ยสมควรเปิด black market ก็ไม่เปิดไอ้สัตว์
มันเปิดได้ไหมล่ะ
มันยังไม่ได้ไงต้นเกมอ่ะขึ้นขึ้นข้างบ้นขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน
โอ ไปดิไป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 
ขึ้นข้างบน
ไปไปไป
ตามกันไปตามกันไปอย่าอย่าให้ขาดบอลจะได้
ไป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 
ได้ได้กูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
ไป ไอ้
กูพูดเองควาย
รุนแรงไว้อ่ะ
ไอ้เรียกเปิดแล้ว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 ไม่รู้เปิดแล้ว
ได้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 อยู่ไหน
ปากเขาให้
โอ้ยเฮมล็อกปืนโปรด
เฮมล็อก
ปืนปืนเบิร์ดอะ
ได้
ปืนปืนที่ลูกกระสุนกูหมดตอนนั้นอะ
ดูพี่เบิร์ดนะ
ได้ดิวะ
ใช่ปืนพี่เบิร์ด
เบิร์ดอะนะ ธงชัยอะนะ
เบิร์ดอะไร เอาต่อยผิดตัว
กูไม่ได้พูดเลยจันนี่
ต่อยผิดตัวต่อยผิดตัวเออ
ไอ้ไอ้
และแอปเปิลสี่ร้อยนัดอ่ะ
เด น้องใจ
ที่อยากหาจีสกิมมาวะเนาะแล้วแฮปปี้เบิร์ดเดย์แล้วก็สกิมมึงดูอ่ะ
โอ้ย
ก็ดีนะ
อะไรอ๋อไม่ต่อยเอาวะ
ไม่ต่อย
ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นไป
ไม่ทันแล้ว
ไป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 มีมีเสียงคนชุบกันมีเสียงคนชุบกัน
ไม่เจ็บ
ไหนช่วงไหน
เดี๋ยวนะ
พา
ได้ได้
ฝั่งนั้น
ไปด้วย
ได้ได้
ไปเลยไปเลยเล่นแม่งเลยเล่นแม่งเลย
เฮ้ย หน้ากูหน้ากูหน้ากู
ยิงมันเลยยิงมันเลยเล่นมันเลยเล่นมันเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เป็นเงาคนเลย
อ่าใช่
แหม
หกสิบหกสิบ
ก่อแตกก่อแตก
ว้ามึงมีอีเกิลอาร์ป่ะน่ะจะทำมึงได้เก็บอีกเลยเว้ย
มึงอย่าขวางกระสุนกูดิ
เหี้ยอะไรสัตว์ใช่ไหม
ยกขวา
เออขวางน้ำ
มึงไม่โดนเองเออเฮ้ยลุมด่าลุมด่าลุม
ยิงยิงก็กาก ไหนสัตว์
เฮ้ยมีมีมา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 
มาเออมาได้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 
โอ้ยมันซัดกันอยู่มันซัดกันอยู่มันนัวมันนัว
ไปปล่อยปล่อยปล่อยดีปล่อยดี
มันนัวมันนัวมันนัว
ปล่อยดี
เอาป่ะเอาป่ะปาระเบิดนะปาระเบิดนะปาแล้ว
เออ
อุ้ยเหี้ยโคตรแม่นเลยโคตรแม่นเลย
ระเบิดโคตรแม่นเลย
เออ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันแฮกวะวะ
ไอชุบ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 
ไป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 
มึงจะชุบอะไรตรงนี
โอ้ โอ้ยเหี้ยวาดิแม่สัตว์ชุบกูเหี้ยอะไร
้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปอนปอน
มาดิเร็ว
ปอนก็เป็นตัวไอ้โปโปอะเหี้ยมัน
กูบอกว่ากูเคยบอกว่าอะไรวะ
เรียบร้อย
บอกว่าหามุมชุบที่มันยิงไม่ได้มักติ๊ก หัวกูโผล่
ไม่ใช่แต่เขาเขาเขามารักเพื่อนเหรอวะ
กูก็พูดไปเรื่อยให้ชุบให้ชุบไอ้สัตว์ชุบจริงไอ้สัตว์เรียบร้อย
เหี้ยพูดไปเพื่อนตายนี่ไงไอ้สัส
เรียบร้อยไอ้สัตว์